ไทยบ้าง
อันนี้ไม่มีในสมุดนะ
อืมไม่มีอ่ะ
หอมร้องแอนหอมร้องได้แล้ว
อืม
เคยร้องในวัน25 Jingle Bell
วัน 25 Jingle Bell อ่ะอ๋อ
ธันวานะครับ
อืม
มีวันตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำชวนอุรานกว่าที่เคย มันพยายามตามรักสามเฉยแต่สุดท้ายได้มาเกิดตื่นน้ำตายจดจำไว้ ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ และโปรดจดจำไว้ ทำไมถึงเสียใจถึงเสียใจเพราะเราทำตัวเราเองโอ้รักก็คือรัก ลมก็คือลมถ้าทางชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวันที่เคยตื่นน้ำตายใจสลายและลมไปใต้ทะเล ตัวฉันไม่เคยเรียน
ตื้อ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  ตื้ออืม
ตัวฉันไม่เคยเรียนรู้มาก่อนแม่บ้านอ่อนจะทำลายจนอกตม ดวงใจของฉันฉันแสนระบมด้วยผิดลายที่ทำลายจัดปาดเธอปาดบอกว่ารักใจบอกว่าแคร์ สุดท้ายมีเลี้ยวแลปล่อยฉันเกินตื่นตายและฉันคงยอมปล่อยตัวเธอเกินน้ำลายกับคำลาที่กล่าวไว้ ว่า
อืม
รักก็คือรักลมก็คือลมถ้าทางชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นหวานที่เคยตื่นน้ำตาใจสลายและลมไปใต้ทะเล เพราะรักก็คือรักลมก็คือลมถ้าทางชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นหวานที่เคย น้ำตาใจสลายและลมไปใต้ทะเล
โอ้ยคอแห้ง
ไม่หอมออกเสียงไม่ได้
<laughs> เดี๋ยวไม่มา
ไม่ใช่หอมไม่
เออเออมันนอนแล้วร้อง <laughs> นอนร้อง
หอมจะนอนเลย
เอาเร็วเหนื่อยแล้วจะมาแล้ว
พอรักก็คือรักโรมก็คือโรมถ้าช้ำชาปามมก็โครมไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นหวานที่เคย ตื่นน้ำตาจะสลายและลงไปใต้ทะเล เพราะฉันนั้นเป็นหวานที่เคย ตื่นน้ำตาจะสลายและลงไปพร้อมรักเธอ
อ่ะบ๊ายบายจบ ได้อะไรอ่ะนี่ได้อะไร
ยัง อันนี้ได้4
ได้อะไรอ่ะ
วัน ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเหรอไม่ขึ้นเหรอ